Better, better, better. Better up, better up, better up.
สถิติความปังของ Sheesh กับเบื้องหลังของเจ้าพวกเด็กแสบ Baby Monster ที่ทำงานหนักกันมากจริงๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Monster Kpop นะคะทุกคน ก่อนจะไปเริ่มคลิปกันก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของแอดเอาไว้ด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะแอดจะขอมาอัปเดตสถิติความปังของเจ้าพวกเด็กปีศาจทั้ง เจ็ด กับการเดบิวต์ Sheesh ที่ได้สร้างสถิติเอาไว้มากมายเลยค่ะ แต่ว่าพอได้ดูเบื้องหลังที่เจ้าพวกอ้วนเนี่ยมา reaction เอ็ม วี เพลงตัวเอง กับเบื้องหลังการซ้อมเต้นก็ทำให้ได้รับรู้เลยนะคะ ว่าเจ้าพวกเด็กๆ Baby Monster สมควรที่จะได้รับจริงๆค่ะ เพราะว่าทำงานหนักกันมากๆเลย ถึงเด็กๆนะคะจะขึ้น stage โปรโมทรายการแรกเว้นช่วงห่างจากการปล่อย เอ็ม วี Sheesh กับ stage Inkigayo ที่เจ้าพวก Baby Monster ขึ้นโปรโมทเป็นรายการแรกเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมา แต่ว่า Baby Monster ก็ได้สร้างสถิติใหม่กลายเป็นวง K-pop Girl Group ที่ยอดขายอัลบั้มเดบิวต์ในสัปดาห์แรกสูงที่สุด ซึ่งในมินิอัลบั้มแรกนี้นะคะ ก็ทำยอดขายในสัปดาห์แรกไปได้ถึง สี่แสนหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ชุดเลย แล้วก็ยังมียอดพรีออเดอร์สูงถึง สี่แสนหกหมื่น ชุดเลยทีเดียว ซึ่งนี่เป็นเพียงยอดอัลบั้มจากทางฮันทอนะคะ ถ้านับรวมยอดเว็บพรีอัลบั้มอื่นๆด้วยแล้วเนี่ย จะต้องมากกว่านี้อีกแน่ๆเลยค่ะ และ Baby Monster นะคะ ก็ยังสามารถเดบิวต์ชาร์ต Spotify Global โดยลำดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งเป็นวงแรกและวงเดียวของ Gen ห้า ที่ทำได้ แล้วก็ยังเป็นวงแรกใน Gen สี่ และ Gen ห้า ที่เดบิวต์เข้าชาร์ต Spotify Global โดยอันดับปัจจุบันที่แอดทำคลิปตอนนี้นะคะ ก็คือลำดับที่ หกสิบแปด นั่นเอง โดยมียอดสตรีมทั้งหมดถึง หนึ่งล้านแปดแสนสามพันสองร้อยสิบห้า เลยล่ะค่ะ นี่แหละนี่แหละ New Peak ที่แอดและสเตนเบมอนใฝ่ฝัน และนอกจากนี้นะคะ Baby Monster ก็ยังเป็นวงแรกในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่สามารถทำยอดวิวครบ หนึ่ง ล้านครั้งบน YouTube ได้เร็วที่สุด โดยใช้เวลาไปเพียงแค่ ยี่สิบห้า นาที แล้วก็ยังทำลายสถิติเก่าของเพลงตัวเองกับ Sheesh ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็น เอ็ม วี ที่ทะลุ สิบ ล้านวิวได้เร็วที่สุด โดยใช้เวลาเพียง แปด ชั่วโมง เก้า นาที แซงหน้าเพลง Batter Up กับ Stuck in the Middle ไปแล้ว และกับสถิติใหม่ล่าสุดที่ เอ็ม วี เพลง Sheesh เพลงเดบิวต์อย่างเป็นทางการของ Baby Monster เนี่ย ได้สร้างสถิติเอาไว้นะคะ ก็คือสามารถมียอดวิวทะลุได้ หนึ่งร้อย ล้านวิว เร็วที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยใช้เวลาไปไม่ถึง สิบเอ็ด วันด้วยซ้ำค่ะทุกคน คือเรียกได้ว่าเด็กๆเนี่ยกำลังเดินหน้าเต็มกำลังเลยนะคะ กับการโปรโมทแล้วก็ทำงานอย่างหนัก พอแอดได้ดูเด็กๆ Reaction เอ็ม วี Sheesh พร้อมกันแบบ เจ็ด คนกับการปรากฏตัวแล้วก็ถ่ายทำ เอ็ม วี ครั้งแรกของอาฮยอนเนี่ย น้องก็คือดูเขินๆแล้วก็กังวลเป็นพิเศษเลยค่ะ แต่ว่า member ทุกคนก็น่ารักกันมากๆจริงๆนะคะ support กันเองดีมากๆ ชมกันตลอดเลย ชิกิต้ากับผมสีเข้มม้วนลอนแบบนี้ ใครไหวไปก่อนเลยค่ะ เพราะว่าแอดไม่ไหว เด็ก สิบห้า ปีจำเป็นต้องสวยขนาดนี้ไหมละมุนไปหมดเลยทุกคน แล้วแอดถามหน่อยว่ามีหน่วยงานไหนเขาช่วยโรล่าหรือยังคะ ผู้ประสบภัยด้านแขนทุก comeback เลย Hashtag save แขนโรล่าเนี่ยต้องมาแล้วค่ะทุกคน เราคือก็ได้เห็นชัดมากๆเลยนะคะว่าเด็กๆเนี่ยทำงานกันหนักมากๆจริงๆ กับการเดบิวต์ครบ เจ็ด คนในครั้งนี้ ใน reaction นี้นะคะ น้องแพรเนี่ยก็คือดูเงียบๆซึมๆไปมากจริงๆนะคะ แอดไม่รู้ว่าแอดคิดมากไปเองหรือเปล่านะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยเงียบผิดปกติไปมากเลยค่ะ คือดูทรงเนี่ยน่าจะเพลียน่าดูเลยนะคะ อีกอย่างที่เราก็ได้ทราบว่าน้องรามิมีปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ จากในเบื้องหลังวิดีโอซ้อมเต้นระหว่างซ้อมเนี่ยรามิรู้สึกเจ็บหน้าอก จึงต้องหยุดซ้อมกับเพื่อนๆกระทันหัน น้องนะคะบอกว่าหนูรู้สึกเจ็บปอดตอนเต้นเล็กน้อย หนูก็เลยไปโรงพยาบาล แล้วคุณหมอก็วินิจฉัยนะคะว่าเป็นโรคปอดรั่วค่ะ อาการมันก็เหมือนมีลมรั่วออกมาจากปอด คุณหมอก็บอกว่าถ้าอาการแย่กว่านี้อีกหน่อย หนูอาจจะหมดสติไปแล้ว คือคือพอแอดรู้ว่าน้องรามิมีภาวะปอดรั่วเนี่ยแอดใจเจ็บขึ้นมาทันทีเลยค่ะทุกคน ตอนเห็นยายน้องนั่งมองเพื่อนๆซ้อมเต้นอยู่ข้างหลังเนี่ยแอดแทบจะร้องไห้เลยนะคะ คือรู้เลยนะว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยซ้อมกันหนักมากๆ แต่ก็ไม่คิดจริงๆว่าจะกระทบสุขภาพกันมากขนาดนี้นะคะ แต่ว่าก็ดีมากๆเลยนะที่ member ทุกคนรักกันแล้วก็ support กันมาอย่างดีโดยตลอดเลยล่ะค่ะ อีกอย่างนะรามิก็ใจสู้มากๆ เพราะว่าน้องเนี่ยพักรักษาตัวแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นเอง แต่ว่าต่อจากนี้นะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาสุขภาพกันเนี่ย พวกอ้วนเบมอนห้ามฝืนกันเด็ดขาดเลยนะคะลูก พวกหนูเนี่ยสมควรได้รับทุกอย่างเลยจริงๆค่ะ ทั้งความรักจากแฟนคลับ ความสำเร็จต่างๆ ที่สามารถทุบสถิติของทั้งวงตัวเอง แล้วก็ศิลปินวงอื่นๆได้ แอนเนี่ยก็อยากจะให้มีคนรักเจ้าพวกเด็กๆ Baby Monster เพิ่มขึ้นอีกเยอะๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ สิบเอ็ด เมษายนเจ้าพวก Baby Monster มีไปออกรายการ It's Live เวลาบ่ายสามโมงเย็น แล้วก็ไปออก M Countdown เวลาสี่โมงเย็น ทุกคนเนี่ยก็อย่าลืมมารอดูเจ้าพวกเด็กแสบกันเยอะๆนะคะ แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับสถิติความปังทั้งหลายของเจ้าพวกเด็กแสบ Baby Monster ที่แอดเนี่ยยกมาแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็สำหรับปัญหาสุขภาพของรามิ แอดเนี่ยก็อยากจะขอให้น้องหายไวๆนะคะ กลับมาเป็นรามิที่แข็งแรงแล้วก็สดใสไวๆ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจเอาไว้ให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดนะคะทุกคน แอดรออ่านอยู่นะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย